ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคลิปประจำวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับตั้งอยู่บนยูตำบลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเบอร์ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับวันนี้นะครับผมนำเรียนเสนอนะครับเป็นเครื่องปรุงนะครับผมแล้วก็ power amp นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีเมกาเทคนะครับผมเมกาเทคนะครับเป็น cross กลางแหลมนะครับเมกาเทคนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม cross เสียงดีเสียงใสต้อง เมกาเทคนะครับเป็น cross sub นะครับผมอ่า cross sub นะครับผม sub bass นะ sub bass subwoofer นะครับผมอ่าเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ cross subwoofer นะครับ cross sub bass นะครับ cross sub bass นะครับเมกาเทคนะครับแล้วก็ cross สามทางนะครับจะเป็น cross ฮอตล็อกนะครับผมฮอตล็อกรุ่น สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมสองทางสามทางสี่ทางนะครับผมสำหรับลูกค้าเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม เครื่องละ หนึ่งพัน บาทนะครับเครื่องละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ cross สามทาง cross สองทางสามทางนะครับฮอตล็อกนะครับ อี คิว นะครับ อี คิว Modify นะครับจะเป็นรุ่น จี อี คิว สองหนึ่งห้า นะครับผมเป็น อี คิว สไลด์สั้นนะครับผม U เดียว หนึ่ง U นะครับเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ อี คิว Modify นะครับใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ อี คิว Pro Card นะครับ อี คิว Pro Card นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ Pro Card นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรุ่นสองสามหนึ่งนะครับผมแล้วก็ Pro Eurotech นะครับรุ่น สองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับในราคา หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Pro Card หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม Pro Eurotech หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ New b e c นะครับผม มีดีเรนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับปลั๊กไฟนะครับจัดโปรนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วก็ทับ ไอ หกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมทับ ไอ หกพัน นะครับใช้งานได้ปกติเครื่องเดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมสติกเกอร์จากบริษัทนะครับผม เครื่องเดิมๆเลยนะครับผมเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับแล้วก็ สี่ Channel นะครับ สี่ Channel Switching Class D นะครับ สี่ Channel Switching Class D นะครับ Channel ละแปดร้อยวัตต์นะครับที่แปดโอห์มนะครับสิบแปดนิ้ว Channel ละสองดอกสบายๆเลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับเปิดราคาอยู่ที่เครื่องละ แปดพันห้าร้อย นะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ ได้เลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับชมอยู่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดี